โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมภูมิแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft รีวิว Add-on อัปเดต One Piece อ่า V ห้าสิบหก Beta สี่ นะครับผมหลังจากครั้งที่แล้วผมก็ได้ลงอ่า V ห้าสิบหก เอ่อ Beta สาม ไปนะผมก็วันนี้ก็ได้อัปเดตแล้วนะครับจริงๆมันมันอัพอ่าหลายวันแล้วนะแต่ผมเพิ่งเพิ่งมาเห็นจริงๆนะครับผมโอเคแล้วจริงๆไม่ได้เพิ่งมาเห็นหรอกแบบว่าแบบเห็นแบบเมื่อ สองสาม วันก่อนแต่ว่าผมก็เตรียมการอัดคลิปมานานแล้วนะก็เลยอ่ะว่างพอดีก็เลยมาอัดละกันนะครับอัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อยเออตามนั้นโอเคซึ่งภาพอาจจะแปลกๆหน่อย <laughs> อาจจะแปลกๆหน่อยนะก็ผมลง ray tracing นะผมก็เลยแบบลงลองดูว่าจะเป็นยังไงนะก็แบบเออมันก็สวยดีนะโอเคนะครับผมอ่ะตามนี้ละกันนะครับอ่าที่มันอัปเดตมาหลักๆก็จะเป็นผลปีศาจของ ลูฟี่นะเอออาจน่าจะใช่นะโอเคผมกินดีกว่า โอเคพอกินปุ๊บก็เหมือนเดิมครับผมอ่าเดี๋ยวนี่อัพผลปีศาจเหมือนเดิมนะถ้าใครยังไม่รู้วิธีอัพก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคนี่นี่เลยนี่ครับผมผลลูฟี่ก็จะเพิ่มสองอันนี้มาก็จะเป็นอ่าเกียร์สามนะครับหลังจาก part ที่แล้วผมที่ผมบ่นไปอ่ะที่แบบยังไม่เอาเกียร์สามเข้ามาเลยเมื่อไหร่จะเอาเข้ามานะมันเอาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่ามันมีแค่สองเอ้ยมีสามท่าใช่มีสามท่านะเออมันมีแค่สามท่านะผมก็จะเป็นนี่หมัดปืนกลช้างยางยืดนะครับผมแล้วก็ หมัดปืนกลคนยักษ์ยางยืดก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะ <laughs> แล้วก็เป็น บาซูก้าคนยักษ์ยางยืดแล้วก็กริซลี่แมกนัมนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองออกมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะตามนี้โอเคคือมันจะมีสองแบบนะครับที่มันเขียนชื่อสองแบบเนี่ยเนี่ย Giant Gatling ทับ Elephant Gatling เนี่ยก็คือว่ามันใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับอ่ะถ้าเราอ่ากดใช้แบบไม่เปิดฮาคินะครับนี่ นี่มือเราจะเป็นสีขาวอ่าตามนี้เลยนะนี่ ถ้ามือเราเป็นสีขาวเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่าเป็นหมัด ปืนกลคนยักษ์ยางยืดนะครับผมอ่าตามนั้นโอเคเนี่ย อ่าไปอีกทีอ๋อ หมัดปืนกลคนยักษ์ยางยืดประมาณนี้ครับแต่ว่าในรู้สึกในเรื่องมันจะไม่มีหมัดปืนกลคนยักษ์ยางยืดนะอ่าก็คือเหมือนเขาทำเอาเองอ่ะนะครับมันมีแต่หมัดปืนกลช้างยางยืดนะครับผมนี่ในเกาะเงือกนะอ่าตามนี้เลยนะครับซึ่ง damage ก็ยังไม่แรงเท่าหมัดปืนกลช้างยางยืดนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเสริมฮาคิเกาะธรรมดานะครับผมปั๊บโอเคแค่เสริมฮาคิเฉยๆอันไหนก็ได้นะครับโอเคแล้วก็ใช้หมัดปืนกลเหมือนเดิม อ่ะสกิจจะเป็นสีดำแล้วนะนี่ตามนี้ก็จะเป็นหมัดปืนกลช้างยางยืดนะครับผมจะเป็น อ่าที่แบบว่า โผล่ในภาคเกาะเงือกเลยนะครับคือฉากสุดท้ายเลยที่สู้กับโฮดี้นะครับผมอ่าตามนี้ยา ซึ่งมันก็แรงนะแต่ว่ามันระยะมันใกล้นะครับผมเออระยะมันใกล้อ่ะนะโอเคแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอ่ะเปิดปิดฮาคิก่อนแล้วก็จะเป็นอ่าบาซูก้ากับ Grizzly Magnum นะครับผมก็ถ้าแบบไม่ได้เปิดฮาคิก็จะกลายเป็นหมัดนี่ นี่ตามนี้เลยนะครับผมอ่าก็จะเป็น อะไรนะบาซูก้าคนยักษ์ยางยืดนะครับนี่ตามนี้เลย <laughs> นี่ก็คือน่าจะแรงน่าดูนะโอเคถ้าเราเปลี่ยนมุมมองมันก็จะอ่ากลับไปใหม่นะครับ ฟึบเออมันเหมือนจะยังไม่แรงเท่าไหร่นะไอ้หมัดบาซูก้าคนยักษ์ยางยืดเนี่ย โอเคมันมันแรงแหละ <laughs> แรงแล้วแหละนะครับโอเค เทียบเท่ากับบาซูก้าธรรมดาก็ ก็มันมันไม่ได้แรงขนาดนั้นเอาบลูกบุ๊กเกิดเหรอเกิดเหรอบุ๊กเออถ้าเราเปิดฮาคิมันก็จะกลายเป็นนี่สีดำนะครับก็จะเป็น Grizzly Magnum เองปั๊มเรียบร้อยนะครับผมอ่ะตามนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองใหม่ดีกว่า Grizzly Magnum เออไม่โดนเลย <laughs> บลูกบลูก Grizzly Magnum เออไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ <laughs> ก็จริงหรือเลือดมันเยอะก็ไม่รู้นะแต่เกียร์สามเพราะว่ามันแรงนะเนี่ยมันแรงอยู่อะ เกียร์สามนะครับผมเอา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 อ๋อ นี่แน่อุ้ย <laughs> ตายแล้วอะเออไม่ไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับอ่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับเกียร์สามอีกอันหนึ่งจะอยู่ที่ อ่าเราต้องเป็นเกียร์สองก่อนเออแล้วเกียร์สองอัปเดตด้วย อัปเดตจะเป็นนี่จากเป็นฟองอากาศเป็นควันใช่ไหมอ่าหรือว่ามันอัปเดตตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วไม่รู้จำไม่ได้นะแต่ครั้งนี้มันเป็นควันแล้วนะผมนี่เนี่ยเกียร์สองเป็นควันแล้วนะจากเป็นแบบว่าฟองเอฟเฟกต์ใน Minecraft นะครับกลายเป็นควันเรียบร้อยแล้วขออัปเดตดีขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับผลปีศาจของลูฟี่พอได้มาปุ๊บมันก็จะมีนี่ Giant Jet Steel เอ่อ Jet Shell นะผมก็จะเป็น อ่าเกียร์สามนะครับนี่อยู่นี่เลยเอาอยู่ไหนวะเอ้ยอันสุดท้ายนะผมนี่ตรงนี้เลยนะครับเกียร์สามมาเดี๋ยวเราลองใช้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมาปิดท้ายคีย์ก่อนฮึบเกียร์สามย่อ ตามนี้เลยนะครับผมก็จะแบบเป่าที่หมัดแล้วก็อ่าแบบว่าเป็นเหมือนอะไรนะลูกโป่งคนยักษ์อะประมาณนั้นนะครับผมเออพองตัวนั่นแหละอ่าแล้วเราก็อ่าเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> คือผมเปลี่ยนมุมมองไงมันก็กลายเป็นแบบนี้นะครับโอเคถ้าเราปล่อยปุ๊บนี่จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นการพุ่งอะนะครับเหมือนเป็นการพุ่งมากกว่านะไม่รู้ว่ามันคือ skill อะไรนะเดี๋ยวผมลองให้ดูใหม่ อ่ะเกียร์สามอย่า ลุยเออเป็นการพุ่งจริงด้วยนะผมอ่าตามนี้ก็จะเป็นเกียร์สามในเวอร์ชั่นของเกียร์สองนะครับผมก็คือใช้ร่วมกันเลยนะครับเกียร์สองกับเกียร์สามเนี่ยคือลูฟี่มันใช้มานับไม่ถ้วนแล้วแหละเกียร์สองเป็นสามร่วมกันนะ <laughs> ไม่รู้มันใช้กี่รอบนะครับผมหลังๆนี่ โอ พี เกินนะนี่เกียร์สามก็คือแบบผมอยากให้มันมีหมัดเกียร์สามธรรมดาแบบเนี้ยเออเออควรมีนะเนี่ยเกียร์สาม ยา ตามนี้อะไรมันคือลูกโป่งคนยักษ์ยางยืดมั้งประมาณนั้นถ้าเราเปิดฮาคีจะเป็นไงวะ อ้าวเกียร์สองหมดเหรออ้าวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เกียร์สองใหม่ครับ ฮึบ อ๋อ ถ้าเราเปิดฮาคิก็เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันเป็นการพองตัวลูกโป่งเฉยๆนะครับผม นี่ตามนี้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับผลลูฟี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปที่อัปเดตกันเลย อย่างต่อไปผมที่อัปเดตมาก็จะเป็นฮาคินี่แหละนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราอ่ะเปิดใช้ฮาคิปุ๊บ อ่ะพอเราเปิดใช้ฮาคิครับ ถ้าเรากดย่อ นี่มันจะเป็นการแบบว่าป้องกันแบบนี้เลยนะครับผมนะจะทำท่าป้องกัน แล้วก็เราจะโดน damage น้อยลงนะครับ อ่า ตามนี้เลยนะครับผม อ่า โอเค แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมีอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าฮาไอแบบการหลบหลีกนะฮาคิสังเกตนั่นเองก็คือไอตรงรูปคนไอช่องที่มันเราแบบเราเลื่อนไปไม่ได้ช่องที่สิบอะข้างๆอะข้างๆไอรูปฮาคินะครับ จะเป็นรูปแบบการหลบหลีกนะครับผมก็คือถ้าเราอ่าโดนโจมตีนะเราจะแบบหลบหลีกได้นะ เดี๋ยวผมลองอ่าเป็น game mode อ่าศูนย์ดูนะครับผมอ่ะแล้วผมลองไปตีมันอย่างนี้อ่ะ ปึ๊บเห็นไหมมันจะเป็นแบบจะมีหลบหลีกบ้างไม่หลบบ้างนะครับผมอ่าตามนี้เลยนะครับอ่ะเนี่ยแล้วก็ถ้าเราป้องกันเห็นปะเนี่ยเราจะโดน damage เหมือนแทบไม่โดนเลยอ่ะเอาเอาง่ายๆนะเนี่ยเออก็จะโดนบ้างนะครับแต่ว่าแบบเราแทบไม่โดนเลยอาจจะก็จะมีหลบบ้างนะเพราะเหมือนจะหลบหลบได้ครั้งเดียวแล้วก็ต้องรอ cooldown นะผมนี่หลบหลบไป ชุบอ่าตามนี้นะครับผมเออก็คือเราสามารถหลบได้นะประหนึ่งนะใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นโอเคเรียบร้อยเอ้ยผิดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเรียบร้อยครับ <laughs> เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่ใช่เลยอ่ะก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็ อ่ามีอันนึงก็จะเป็น skill นะครับ skill นี่ skill ของอ่า skill พวก skill การใช้ soul ปะไอ้พวกนี้นะครับนี่จะเป็นสกายวอล์กนู่นนั่นนะผมนี่ อ่ะตามนี้ก็ให้อ่ะมันมีประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไงปึ๊บ ใช้ไงวะ อ๋อนี่ไงเนี่ย อ๋อกด double jump ได้นะเนี่ย double jump ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมต้องเป็น game mode นี่อ๋ออ๋อกดกี่ทีก็ได้มันเป็นสกายวอล์กนะผมนี่เนี่ยกดกี่ทีกี่ทีก็ได้ spacebar รัวๆก็ได้กระโดดรัวๆก็ได้นะเนี่ยมันเป็นสกายวอล์กนะครับผมเออผู้ชุบอ่าตามนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คืออะไรอ่ะ อ่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองไปตีเหมือนจะเป็นการหลบหลีกแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนั่นเนี่ยแต่ผมใส่เข้าไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันตายตายตายหมดตายหมดตายหมด <laughs> ไปแล้วไปแล้วใจเย็นใจเย็นพี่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 โอเคมาวิยานี่ วิยานี่อ้าว bug เฉย <laughs> คือผมใส่ ray tracing ไงมันก็เลย bug นะครับนี่ตามนี้เลยจะเป็น skill ของ ซี พี ไนน์ นะเออ ซี พี ไนน์ ก็จะเป็นลุกจินั่นเองนะครับผมแล้วก็อันนี้สุดท้ายก็จะเป็นนี่ อ่าถ้าไอเสือที่ดูลูฟี่โดนอ่ะตอน เอ็น เอส Lobby อ่ะนะครับโอ้โห cooldown นานจังวะ <laughs> cooldown โคตรนานอ่ะนี่นี่ อู้ทีเดียวตายเลยนะครับเออนั่นแหละโอเคก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับอ่าที่อัปเดตมานะครับผมโอเคอันต่อไปที่อัปเดตมาก็น่าจะเป็นผลยามิยามินะก็น่าจะเป็นผลของหมวดดวดดำเนี่ยอ่ะโอเคเดี๋ยวอัพเลเวลแป๊บหนึ่งนะครับเหมือนเขาจะทำแบบว่าให้มัน smooth ดีขึ้นอ่ะน่าจะใช่นะเพราะว่าผมไม่ค่อยรีวิวไอ้ผลนี้เท่าไหร่นะเนี่ยยามิยามินะครับผมก็คือมันมี skill แค่นี้แหละอ้าวเดี๋ยวนะผมอัพผิดเหรอ อ่าขออัพใหม่อัพใหม่อัพใหม่ อ๋อโอเคได้แล้วนะครับผมก็ผลยามิยามิก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผมไม่ค่อยรีวิวหรอกนะเออมันจะมีผลของหนวดขาวที่มันแยกมานี้ผมขอไม่รีวิวแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคขอรีวิวแค่สี่ skill สี่ skill นี้พอยามิยามิอันนี้นะครับผมก็จะเป็นอ๋อ การแบบว่าเสริมพลังอ่าผลปีศาจใช่ปะก็คือถ้าเราเสริมพลังมันเราจะสามารถแบบดูดพลังจากคนอื่นได้อันนี้ไม่ไม่แน่ใจผมเดามั่ว <laughs> แล้วก็นี้ก็จะเป็นการแบบว่าเออนี่ดูดพลังนี่นี่อันนี้ดูดพลังนะผมนี่สามารถจับได้นะผมเป็นการจับอ่านี่เลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วนี่ก็จะเป็น black hole นะครับอ่าสามารถดูด ดูดได้อะนะดูดได้นะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้ครับผมนี่ ก็จะเป็นการใช้พลังคู่เลยนะครับระหว่างผลอ่ากุระกุระกับผลยามิยามินะครับก็คือผลสั่นสะเทือนกับผลแห่งความมืดนั่นเองนะครับผมอ่ะใช้ร่วมกันก็กดใช้ไปนี่ตามนี้เลยนะครับผมก็คือเราจะสามารถแบบจับทั้งคู่จับคู่ได้ไหมเอาจับได้แค่ตัวเดียวแล้วเราก็จะใช้ผล ของหนวดขาวกุระกุระ เออทีเดียวนะครับผมนี่แต่โรบินไม่ตายวะโรบินถึกวะ <laughs> โรบินถึกวะมาอ้าวแล้วเอาใหม่ฮึบนี่นี่ครับผมอ่ะแล้วก็จะใช้ละ เออโรบินไม่ตายวะทำไมมันตายยากจังวะ <laughs> อ่ะก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดต add-on นี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้ววันนี้ก็มาอัปเดตเฉยๆนะครับผมก็โอเค โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไปด้วยครับเจอเตือนคลิปผมมาแล้วนะผมก็คลิปนี้อาจจะปิดอ่าแบบ ปิดตัวปิดคลิปแบบแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้แบบอ่ามารีวิว add-on ก็คือมารีวิวแบบแบบว่าอัปเดตเฉยๆนะก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ see you again บ๊ายบายครับ